ค่ะเซลล์ต้นอ้อโตโยต้านครธนสาขาบางบ่อค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวอ้อจะพามาชมนะคะอ่าตัวนี้จะเป็น สี่ ประตู สองจุดสี่ Mid Auto นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งคันนี้นะคะจะรอส่งมอบให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ ก็เลยจะพาลูกค้านะคะมาชมว่าลูกค้าที่อ่าที่รับโปรโมชั่นดอกเบี้ยศูนย์นะคะอ่าได้ในส่วนของอุปกรณ์ตกแต่งอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอ้อพาไปชมเลยนะคะ เพราะว่าแต่ละเคสที่ลูกค้าอ่า เหมือนกับว่าขอในเรื่องของเงื่อนไขตัวดอกเบี้ยศูนย์มาค่ะ ในเรื่องของของแถมอะค่ะ มันจะต่างกันนะคะ อย่างแรกนะคะที่ลูกค้าติดอ่าติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คืออ้อแถมให้นะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะเป็นโช้คผ่อนแรงด้านหน้านะคะอ่านี่เลยนะคะ สะดวกสบายง่ายนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยในเรื่องของพวกฝาอ่าในเรื่องของฝากระโปรงหน้านะคะ จะมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อข้อดีของเขาก็คือจะช่วยในการซับเสียงทำให้รถเงียบนะคะ แล้วเวลาแบบผู้หญิงใช้งานก็ง่ายนะคะ เปิดปิดง่ายนี่ค่ะ ง่าย โอเค เดี๋ยวอ้อพามาชมอีกนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ตรงนี้ อันนี้อ้อก็แถมให้เหมือนกันนะคะ จากจากล้อเดิมจะเป็นล้อรมดำนะคะ ลูกค้าต้องการให้เป็นล้อแบบล็อกโคนะคะ แม็กพร้อมยางขอบ สิบแปด นะคะ เป็นแบบล็อกโค โอเค ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เป็นดำเงานะคะทำให้รถดูสปอร์ตนะคะ แล้วก็ดูสวยงามนะคะ อ่า แล้วก็ต่อมานะคะ จะเป็นในส่วนของราวหลังคานะคะ ตรงนี้ก็คุมโทนเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะคะ พร้อมกับกันสาดข้างนะคะ ติดตั้งให้เป็นของแท้นะคะ รับประกันเท่ากับตัวรถเลย ในส่วนของฟิล์มนะคะ ตรงนี้ทางอ้อได้ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ตรงนี้มีรับประกันให้ เจ็ด ปีนะคะ ด้านหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของมือเปิด ก็ยังต้องเป็นสีดำนะคะ ดำเงาเหมือนกันพร้อมกับเบ้ารองมือนะคะ จะเป็นแบบเคปล่านะคะ ให้ดูให้รถดูแบบดูเท่ขึ้นนะคะ ขาวตัดดำประมาณนี้ แล้วก็ ในส่วนของการกระแทกด้วยนะคะ อันนี้เราติดเพิ่มนะคะ ติดเพิ่มให้ลูกค้าเหมือนกัน เน้นเป็นสีดำเหมือนกันนะคะ เพิ่มความสวยงามให้รถมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะ กระบะ liner นะคะ ติดตั้งให้ลูกค้าเป็นของแท้นะคะ รับประกันเท่ากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ มีติดตั้งในส่วนของโช้คผ่อนแรงท้ายด้วยนะคะ ตัวนี้จะง่ายสะดวกสบายในการใช้งานมากเลย นี่ เบามากค่ะดูนะ ข้างใช้มือข้างเดียวก็ได้นี่ โอเค ตัวมิดอะค่ะจะมีกล้องมาอยู่แล้วนะคะ กล้องมองหลังให้ลูกค้าอยู่แล้วเนาะพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะคะ โอเค เดี๋ยวอ้อพามาชมในส่วนของภายในตัวรถนะคะ ภายในตัวรถก็ยังเป็นสีดำนะคะ ถ้าในส่วนของสี่ประตูตัวมิดเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ โอเค ด้านด้านหน้านะคะ มาพร้อมกับเบาะปรับด้วยไฟฟ้านะคะ ฝั่งคนขับนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เพิ่มปรับลดเสียงตรงพวงมาลัยได้เลย สะดวกสบายในการใช้งานนะคะ ยังมีปุ่ม power mode eco mode ให้ด้วยนะคะ ไว้ประหยัดไว้ใช้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ต้องการความเร็วนะคะ จอจะเป็นจอทัชสกรีนนะคะ โอเค ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ยังสนใจในส่วนของตัวสี่ประตู ตัวสี่ประตูยกสูงตัวมิด Prerunner อยู่นะคะ ตรงนี้รบกวนลูกค้านิดนึงนะคะ ตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจลูกค้ารีบทักมามาสอบถามได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้โปรโมชั่นยังมีให้ แต่ถ้าสมมติว่าโปรโมชั่นหมดเงื่อนไขที่ที่เราแจ้งไปอะค่ะ ก็จะสิ้นสุดด้วยนะคะ ยังไงฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์ทางช่องให้อ้อด้วยนะคะ หรือว่าถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามเบอร์อ้อ ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สอง สี่ สอง หก สอง นะคะ อ่าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อ้อฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ